โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม uke-uke กับเกม Mini World Block Art ใน part ที่สองแล้วนะครับผม ซึ่งผมได้มาขุดแร่ต่อจากเอ่อ part ที่แล้วที่ผมหา iron ไม่เจอใช่ไหมตอนนี้ผมเจอแล้วสองอันนะฮะ จริงๆมันมีอีกแต่ว่าผมยังไม่ได้ขุดเนาะแล้วก็ผมเจอแร่อะไรก็ไม่รู้นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมจะเอา iron เนี่ยไปทำ pickaxe แล้วมาขุดมันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วก็ไปเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าแร่ที่เราเจอนั้นคือแร่อะไรนะฮะว่าแต่หมอนี่มาจากไหนเนี่ยฮัลโหลนายเป็นใคร หุ้ยเอาของมาแลกได้เอาดาวมาแลกรองเท้าได้แต่ว่าดาวผมมีแค่สองดวงอ๋อนี่คือ เอ็น พี ซี ใช่ไหมที่น้องๆบอกว่าเอาดาวมาแลกของได้อ่าแล้วก็ตอนนี้ผมได้ยินพวกเสียงน้ำเสียงลาวาเสียงเดินของสัตว์ต่างๆแต่ว่าผมยังหาจุดไม่เจอนะว่ามันต้องขุดไปทิศทางไหนนะแต่ตอนนี้เจอดงถ่านแล้วก็เจอแร่เนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันคือแร่อะไรแล้วก็แร่อันเนี้ยนะฮะแต่ว่าตรงเนี้ยก็มีอีกนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยมี iron อยู่นะฮะผมก็จะมาขุด iron ปั๊บอ่ะได้สามอันพอดีฉะนั้นเราก็จะเผา iron เลยแล้วกันนะฮะเตาเผาอยู่ข้างบนก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเรามีโต๊ะ craft อยู่นี่เดี๋ยวเราทำเตาเผาใหม่ได้ลองเผาแร่เหล็กนะฮะนี่แล้วเราก็เอาถ่านใส่เข้าไปแล้วเราก็รอให้เหล็กอ่าให้ให้เหล็กอะไรให้เหล็กมันเผาเสร็จก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้ตอนนี้ผมขึ้นไปไม่ได้ฉะนั้นผมจะลองขุดเล่นแถวๆนี้ดูก่อนว่าสามารถไปในจุดที่ผมได้ยินเสียงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ข้างล่างหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะหรือไม่ก็อยู่ข้างบนหัวเอออาจจะเป็นข้างบนก็ได้นะลองขุดขึ้นไปเรื่อยๆดิ ไม่ใช่ว่ะผมว่ามันสูงพอสมควรแล้วยังไม่มีอะไรเลยนี่ไม่น่าใช่ละ ลองขุดไปเรื่อยๆฮะแต่ iron แค่สามอันเนี่ยยังไม่ค่อยพอนะครับแต่ผมว่าผมเอามาทำเป็น pickaxe ก่อนน่าจะดีที่สุดเนาะ แล้วก็ค่อยไปหา iron ที่อื่นต่อแต่หายากจริงผมขุดตั้งนานเนี่ยเพิ่งจะมาเจอเอ๊ะทำไม iron มันเผาแค่อันเดียวล่ะ เพิ่งสังเกตเอากลับไปเผาใหม่ก่อน เฮ้ย เจออีกแร่หนึ่งแล้วอันนี้น่าจะ emerald เขียวอือ มีอันเดียวเหรอ <laughs> วางโดดๆอยู่อันเดียวนะฮะ ไอเสียงที่ได้ยินมันหายไปแล้ววะหรือว่าเลยมาแล้ว นี่นี่ ตัวนี้ยังได้ยินอยู่ แสดงว่าตรงเมื่อกี้เลยไปแล้วนะฮะ มันเป็นเสียงลาวาแหละผมว่าเฮ้ยเจอแร่นี้อีกแล้วคือแร่อะไรวะ เจอเยอะมากอ่าแตก โอเคขุดไว้เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเราต้องไปหาของกินและ นะต้องไปย่างเนื้อกินเนื้อแกะเหล็กน่าจะเผาเสร็จแล้วอ่าจริงด้วยนะฮะเราก็เอาเนื้อแกะเข้าไปย่างเลยตามด้วยนี้หนึ่งอันโอเค ได้เหล็กมาแล้วนะฮะต่อไปเราก็จะคราฟ อ่า น่าจะขาดอันนี้นะ นี่ อีเทอร์เหล็กใช่ไหมครับเลยนะตะเดนได้แล้ว อีเทอร์เหล็กนะฮะ แล้วก็มารับ quest ตรงนี้แชดงเราควร craft อันนี้ไว้ก่อนไหม คนเถื่อนต้องแพ้ อ่า มันเป็นกระบอง เอ่อ กระบองก็เหรอ อยู่ไหนวะ ใช่ไหมครับ โอเค ได้กระบองไม้มาแล้ว ส่วนดาบนี้ต้องใช้เหล็กนะฮะ หอกก็ทำได้นี่นะ ทำหอกเลย เออ ได้นี่แล้ว ปึ๊บ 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 ต่อสู้ ครับหอก เรียบร้อย อ่ะ ได้หอก ได้หอกกับกระบองมา เราจะใช้เป็นหอกในการต่อสู้แล้วกันนะ กระบองนี่เก็บไว้ก่อน แล้วก็ เอ็น พี ซี นี่เราก็จะแลกของกับเขา แต่ว่าเราจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ ขุดทางนี้แล้วกัน นี่ตอนนี้เรามีห้าดวงนะฮะ เราจะมาแลกของกับ เอ็น พี ซี เป็นอันนี้ ซื้อ แต่เดนได้แล้วนะครับ บูทเหล็ก ได้รองเท้าเหล็กมาแล้วใส่ แชบว้าว เห็นไหม มองมองเห็นไหมวะ คือมันมองไม่เห็นนะ มันอยู่ในเนี้ย มันแคบเกินไป เดี๋ยวเราค่อยไปมองข้างนอกแล้วกันนะฮะ โอเค ตอนนี้เราได้ อีเทอร์เหล็กมาแล้วนะ ใช่ไหม อันนี้คือ อีเทอร์เหล็ก แล้วเราก็จะเอาอันนี้ ลองขุดแร่นี้ดู ได้อะไรอ่ะ แร่ลิเธียม อ๋อ ผมตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นเพชรหรือลาพีสหรืออะไรอย่างงี้ แร่ลิเธียมนะฮะ ซึ่งเอาไป craft อะไรผมก็ยังไม่รู้ เอ ต้องเผาเหรอ ได้มาเป็นสายไฟสีฟ้า อ๋อ เอาไว้ craft พวกของที่เอาไว้ทำเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ละสินะ นี่อย่างเช่นอันนี้คือเครื่องจุดไฟก็คือไฟแช็กนะฮะ อ๋อ โอเค เกี่ยวกับพวกกลกลไกกลไกต่างๆ กลกลไกอะไรวะ กลไกต่างๆนั่นเองนะฮะ โอ้ โอเคเลย แต่ตอนนี้ยังเห็นของชิ้นเดียวนะที่เอามาครับ ที่ใช้ไอ้แร่ลิเธียม ก็คือไฟแช็ก ซึ่งก็ไม่น่าจะจำเป็นมาก แล้วอันนี้แร่อะไร ลองฮะ ไคยาไนท์ ไคยาไนท์มันคือแร่อะไรอีกแล้วเนี่ย สีฟ้าฟ้าอ๋อไปย้อมสี <laughs> แค่นี้เหรอ มีประโยชน์แค่นี้นะ โอ้ my god นึกว่าจะเป็นของดีกว่านี้ แต่ว่าขุดๆไปฮะ เผื่อเอาไปทำประโยชน์ได้อีก แล้วก็ตัวนี้แร่สีเขียวๆ คืออะไรไม่รู้ที่เราเจอ ก็จะมาขุดมันนะฮะ เก็บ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  หินมาลาไคน่าจะไว้ครับ สีเขียวเหมือนกัน นี่ <laughs> วัตถุในการทำไอเทม อุปกรณ์บางส่วน เฮ้ย อันนี้มีค่ามากกว่านี้นะ เฮ้ย แต่อันนี้ก็ อ๋อ อันนี้เป็นสีอย่างเดียว แต่อันนี้มีประโยชน์กว่า โอเค เยี่ยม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  กินเนื้อแกะสักหน่อย เรามีอันเดียวเหรอ น้อยจังเลยอ่ะ อาหารเราไม่ค่อยจะมีแหละ เดี๋ยวอีกสักนี้เราต้องออกไปข้างนอกแล้วแหละ สรุปคือไอรอนเราได้มาแค่นี้นะทุกคน เอามาแค่ทำแบบที่ขุดอ่ะ ออกมาได้แล้ววู้ฮู้ ที่จริงเราขึ้นมาเผาไก่ข้างนอกก็ได้นะ แต่อันนั้นถือว่าเป็นเสบียงสำรองแล้วกัน ขุด โจ๊ะ เปิดทาง อุ้ย นี่มีแมงมุม จัดการก่อน จัดการก่อนอ้าลมปลาหอก เออ แมงมุมตาย แมงมุมตาย เอ้ย หลบทัน มานี่ เอาเหรอ เอาเหรอ เอ้ย สู้นะ ผมสู้นะ เออ มันอยู่ใกล้บ้านเราเกินไปฮะ ต้องกำจัดทิ้ง ขอกินขนมปังก่อน ไม่ไหวละ รีเลือดซะหน่อย แล้วก็ไปล่าหาอาหารดีกว่า แล้วก็ตัดไม้เพิ่มด้วยนะทุกคน ว่าของเราเนี่ยใกล้จะ ร่อยหรอเกินไปทุกทีแล้วนะครับ โดยเฉพาะไม้ ของกินนี่น่าจะหาไม่ยาก ไม้ก็เช่นกัน แต่ว่าตอนนี้ไม้จำเป็นมาก และไม้เกมนี้คือสูงมากอะทุกคน <laughs> ผมขี้เกียจตัดไปถึงยอดมากๆเลย มันสูงสูง อ่ะ แค่นี้ผมว่าก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละ ต่อไปเราก็ไปหาอาหารกันดีกว่านะฮะ เอ๊ะ ตรงนั้นอะไรอ่ะ ตัวดำๆ น่าจะพ่อค้าหรือเปล่า เออ ใช่ใช่ใช่ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี คนนี้แลกอะไรได้มั่งนะ ฮัลโหล นี่แลกก้อนทรายสีม่วง แลกธนูได้นะครับ ใช้สองเวล เกราะใช้เก้า ใช้ดาวเก้า แต่ว่าเราคราฟเองได้ แต่ว่าเราหาไอรอนยังไม่ได้นี่สิ จะแลกไปก่อนก็มันก็คุ้มแหละ แต่ว่าตั้งเก้าเลเวลเนี่ย นี่แน่น้องไก่ อุ้ย น้องไก่กระเด็นหล่นน้ำ น้องไก่พี่ขอเนื้อหน่อยนะน้องไก่ ฮุกะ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  เอ๊ะ แล้วทำไมของมันต้องกระเด็นไกลอะไรเบอร์นั้นด้วยวะ ไกลสุดๆอ่ะ โคตรไกล แล้วมีสลาม ลงไปฮะ ลงไปฮะ หลบฮะ ผมขอพื้นที่ฮะ วิเจอไก่อีกตัว แป้ว แป้ว ออก จากอก ตอนนี้มีไหอยู่ ปิ้ง ไม่มีอะไร ข้างล่างก็มีไห อุ๊ย โอ้โห ตกแค่นี้อย่างเจ็บ เอ๊ะ ไม่มีอะไร มีไก่ยืนอยู่ริมตลิ่ง เอ้ย ผมอยากรู้ว่าปลาสามารถฆ่าได้ไหม ปลาจ๋า มาจ้า เออ อุ๊ย ได้ว่ะ ฆ่าปลาก็ได้นี่ว่ะ เอ้ย อุ้ย จะตาย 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 จะจมน้ำตาย เดี๋ยว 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 ว่ายน้ำได้นานจริงแต่ว่า cooldown ช้าเหมือนกันนะฮะ มันไม่ได้แบบขึ้นพรึบเลยอะระหว่าง cooldown แล้วก็มาฆ่าไก่ เตรียมเสบียงนะครับ เพราะว่ามันกำลังจะมืดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านละ โอเค ของเราค่อนข้างมีพอกินอยู่ ฉะนั้นเราจะขุดไม้แล้วก็กลับบ้านเลยแล้วกันนะ เรียกว่าบ้านได้ไหม เป็นถ้ำไปก่อนแล้วกันนะ เป็นแบบถ้ำส่วนตัว เขามีแต่แบบบ้านส่วนตัวก่อส่วนตัวนี้ถ้ำส่วนตัวนะ ต้องส่วนตัว เอ้ย มันก็ไม่ส่วนตัวเท่าไหร่นะ ข้างในมันมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งอะว่าแต่ผมจะกลับบ้านถูกไหมวะ ผมเดินมาค่อนข้างมั่วเลยเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปล่าแกะกันนะ เพราะว่าผมต้องการ เอ่อ ขนแกะมาทำที่นอน อ่า มาถูกจริงด้วยนะ อันนี้คือบ้าน เยี่ยมยอด ค่อนข้างหิวเลยทีเดียว ฮึบ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินนะครับ อุดรู แล้วก็ย่างไก่ ตอนนี้ quest คืออย่างยากอะให้ไปเก็บเพชรอะฮัลโหล ต้องหาเพชรให้เจออะ <laughs> สัมผัสไฟครั้งแรก เพชรคือจะเป็นไฟฟ้าแบบนี้เหรอ นี่เพชรเป็นแบบนี้นะ เป็นหินหินแล้วก็สีฟ้า อันนี้คือเราได้แล้ว เฮ้ย ภารกิจมันงอกเงย อ๋อ ค่าอาหารกระดูกมาแล้วไปฝึกหมาป่า ห้าตัว หนึ่งตัวยังไม่ผ่านเลย <laughs> หนึ่งตัวยังไม่ผ่านเลยครับ ให้ไอ้นี่ชีวิตเต่านา <laughs> ให้ทำจอบไม้ แล้วก็ต่อไปเป็นถางหญ้า ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวสาลี อ๋อ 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 อันนี้มาทำข้าว ทำขนมปังกินได้ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มในบ้านข้างบนนี่แหละนะ เออ เราจะทำแบบมนุษย์ถ้ำของจริงอ่ะ มีนาอยู่ที่แบบในบ้านอ่ะ เราไม่ต้องออกไปข้างนอกเลย เราจะขุดทำเป็นพื้นที่ใหญ่ๆ เออ น่าสนใจว่ะ เราจะแบบไม่ต้องมาสร้างบ้านเหมือนคนอื่นเขาอ่ะ เออ ทำแบบนี้ดีกว่า นะ เป็นชนเผ่าดิ เออ ทำทางขึ้นให้เรียบร้อย อึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขุดตรงนี้ เฮ้ย นี่ไง เจอเหมืองแล้วเว้ย เอาวะ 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 อุ้ย อะไรกันครับเนี่ย อู้ย ตรงนี้ก็มี <laughs> สุดยอดไปเลยนะครับ อันนี้แร่อะไร อัญมณีโบราณ ใช่ครับ ประตูแกนโลก อันนี้อะไร หินเหล็กไฟ นี่เส้นด้ายทองหนัง สุดยอดไปเลยนะฮะ เฮ้ย เราขุดเอากล่องนี้ไปใช้ประโยชน์ด้วยละกันนะ thank you เจอ iron แล้วแต่ไว้ก่อนนะฮะ นี่ดงลาวา iron ข้างบนก็มี ว้าว ว้าว ในสุดก็เจอเหมือง ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยว part หน้าเรามาตะลุยเหมืองกัน ให้เฮี้ยนเตียนเลยนะครับ คือแบบเยอะมาก มันสามารถเชื่อมต่อไปได้อีกหลายทางเลยนะฮะ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย